สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ TS Motorsport นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวยางแบรนด์อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีครับผมก็คือแบรนด์ KUMHO วันนี้มีออกซีรีส์ใหม่มาก็คือ ECSTA Sport S ครับผม หรือในรหัสเขาก็คือ PS เจ็ดสิบสอง จะเป็นตัวที่อัปเกรดจาก PS เจ็ดสิบเอ็ด ยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับผม ตัว KUMHO ECSTA Sport S ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ เรียกว่า New Resin Compound ซึ่งตัวยางเนี่ยลดแรงเสียดทานทำให้การเบรกมั่นใจขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ให้ดีขึ้น ตัวแก้มยางเป็นแบบใหม่ครับ เป็นเทคโนโลยีของ KUMHO เองเรียกว่า K-Extreme ทำให้ลดน้ำหนักได้ดีขึ้นเหมาะสำหรับรถที่มีน้ำหนักสูง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสมัยใหม่ ที่น้ำหนักที่ สองถึงสาม ตัน หรือรถที่มีกำลังอัดสูงๆทำให้การเข้าโค้ง หรือการขับขี่ในความเร็วสูงมั่นใจขึ้น ตัวดอกยางสังเกตนะครับจะเป็นสี่ร่อง เพิ่มประสิทธิภาพในการรีดน้ำได้อย่างดีเยี่ยม สังเกตจากฉลากที่เขาให้มาตรฐานมาของตัว KUMHO เองเนี่ยทดสอบมาแล้วให้ถึงระดับที่เป็นเกรด A เลยนะครับ แล้วก็ตัวดอกยางเป็นดีไซน์ใหม่เป็นดีไซน์แบบซิกแซกทำให้รองรับแรงบิดได้มหาศาลมากกว่ารุ่นเก่าๆเหมาะสำหรับรถที่มีกำลังอัดสูงๆแรงบิดสูงๆไม่ว่าจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์สปอร์ตคาร์หรือว่ารถไฟฟ้าที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้
โอเค
วันนี้เราก็เลือกใช้คู่หน้า สองสี่ห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็คู่หลัง สองเจ็ดห้า สามสิบ อาร์ ยี่สิบ เดี๋ยวเราไปติดตั้งใน BMW G ยี่สิบ คันนี้ แล้วก็ไปลองกันว่าใช้งานบนถนนจริงแล้วเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมกับยาง KUMHO ECSTA Sport S ตัว PS เจ็ดสิบสอง ของ KUMHO ยางที่ยอดขายดีอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีครับ ยางตัวนี้ก็ออกแบบมาสำหรับเพื่อถนนเมืองไทยโดยเฉพาะ จากที่สัมผัสได้ก็คือเรื่องเสียงด้วยความที่เป็นยางสปอร์ตนะครับ แต่เสียงที่ที่ได้ยินเนี่ยน้อยมากหนึ่งเลยไม่รู้สึกตึงตังไม่กระแทก แล้วก็เสียงที่เข้ามาน้อย รู้สึกนุ่มนวลนะครับเวลาเจอรอยต่อ รู้สึกว่าเก็บรอยต่อได้ดี เวลาเนี่ยเจอพวก ลอนถนนเวลาผมขับขี่เนี่ย ก็ในย่านความเร็วสูง ตัวยางก็เก็บเสียงได้ดีนะครับเนี่ยตอนนี้ผมวิ่งอยู่ร้อยประมาณร้อยสามสิบสี่ถือว่าเก็บเสียงได้ดีครับยางตัวนี้ เรื่องการเบรกก็โอ้โห ลดระยะ แรงเบรกช่วยลดการเสียดสีของหน้ายางเวลาเจอพื้นถนนได้ดี ช่วยทำให้เบรกได้มั่นใจขึ้นโอ้ตอนนี้เมื่อกี้ลองก็กดจาก ร้อยสามสิบเหลือเจ็ดสิบแปดสิบแป๊บเดียวเลยครับหนึ่งสองสาม เวลาออกตัวกระชากแรงๆนะครับ รู้สึกได้เลยว่า โอ้โหเกาะถนนเลยครับ เหนียวจริง ด้วยดีไซน์ใหม่ของตัว KUMHO ที่เป็นดอกยางกับซิกแซกนะครับ ช่วยทำให้เขาเรียกว่ารับแรงบิดสูงๆ ของพวกรถสปอร์ตหรือว่ารถไฟฟ้าที่เป็นกำลังอัดสูงๆ ได้ดีเลยครับ ตัวนี้ถือว่าผ่าน ก็ test ยางเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตัว KUMHO ECSTA Sport S ตัวนี้ สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือไม่ว่าจะออกตัวแรงๆ เข้าโค้งหนักๆ หรือว่าวิ่งในบนถนนที่เป็นลอนคอนกรีตอย่างนี้ เกาะถนนขึ้น แล้วก็ซับเสียงได้ดี แม้จะเป็นยางสปอร์ตก็ตาม KUMHO ยังฝากบอกมาอีกด้วยว่าตัวยางตัวนี้รับประกันไม่ว่าจะเป็นบาดบวมเบียด หรือถูกตำรับประกัน หนึ่งพัน วันจากวันที่ติดตั้งเลยครับ ก็ขอฝาก TS Motorsport ของเราไว้นะครับ ถ้าสนใจยาง KUMHO ยางยอดขายอันดับหนึ่งของเกาหลี สามารถติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ ก็ลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ